นี่ เอ้ย น่ากินไหม เนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่รักทุเรียนกระดุมมาก รักมากกว่าหมอนทองอีกดูดิบีออกมาปุ๊บอือหือน่ากินนะยั่วๆเลยนะเพราะว่ามันหวานมันจัดกว่าหมอนทองเนื้อมันละเอียดกว่า อืม ฟิน อืม เป็นลูกชาวสวนช่วงนี้อาจจะโทรมๆเลยนะอยู่สวนบ่อย ไม่มีเวลาทำอะไรเลยกับขายของอืม มันฟินมาก อืม ลูกเขาเล็กแต่เนื้อเขาเด็ดเนื้อเขาละเอียดเนื้อเขาเนียนแล้วเขาหวานมันจัดมาก เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวขอตัวกินทุเรียนต่อก่อนนะ